เหตุที่มีการยิงเข้าใส่บ้านพักของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชแถวแถวย่านวัชรพลนะคะ คนร้ายก็ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งหาพยานหลักฐานอยู่ ขณะที่คนร้ายค่ะก็มีการวางระเบิดปลอมภายในตึกร้างย่านปทุมวัน เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ค่ะ ตำรวจหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือว่า EOD นะคะ ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิด วางอยู่ในตึกร้างที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนภายในซอยจุฬา 38 ข้างสำนักงานเขตปทุมวัน จากการตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดปลอมมีลักษณะคล้ายลูกปิงปอง พันด้วยเทปสีดำ ข้างในบรรจุด้วยผงถ่าน ไม่ใช่ดินดำที่เป็นส่วนประกอบของระเบิด ส่วนชนวนค่ะเป็นเศษถุงพลาสติก ทั้งนี้ตำรวจก็เชื่อว่าผู้ที่ก่อเหตุต้องการสร้างสถานการณ์เท่านั้น และตั้งแต่มีการชุมนุมทางการเมืองกว่า 3 เดือน ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พบการวางระเบิดปลอมค่ะ ส่วนความคืบหน้าเหตุคนร้ายยิงถล่มบ้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชภายในหมู่บ้านวิสตาพาร์ควัชรพล พันตำรวจเอกชเวงศักดิ์สินสูงสุด ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหมเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบหมู่บ้านอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย นอกจากนี้นะคะ พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพนักงานรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม เนื่องจากในวันเกิดเหตุนั้น เป็นผู้ที่ได้ยินเสียงปืน 2 นัด แล้วก็เสียงระเบิดอีก 1 นัดค่ะ